สวัสดีค่ะ TrasherBangkok ค่ะ วันนี้ไม่ได้มา React MV แต่จะไปคอนเสิร์ตน้อง IVE กันค่ะ เย้ เดี๋ยวจะแต่งหน้าไปคอนพร้อมๆกันเลยนะคะ เพราะว่าจะได้ไม่เป็นการเสียเวลาเนาะ ไม่ <laughs> ใช่อะไรหรอก
คือจะบอกว่าวันนี้ มีเรื่องที่ตื่นเต้นอยู่2อย่างนะคะ เรื่องแรกก็คือจะไปดูคอนเสิร์ตน้อง IVE นี่แหละ คือตื่นเต้นมากๆแล้ว เพราะว่าครั้งที่แล้วเราก็ไปงานแล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย คือมันเป็นแฟนคอนเสิร์ต ตอนนั้นเป็นแบบเหมือนแบบกึ่ง fan meet กึ่งคอนเสิร์ตนิดนึงนะคะ ครั้งนี้เราก็เลยแบบ ถ้ามาอีกเราก็จะไปอีกนะคะ
เรามี vlog กลับมาด้วยนะคะทุกคนใครที่แบบยังไม่ได้ดูเนี่ยก็ตามไปดูได้เลยนะคะ
แล้วก็อีกเรื่องนึงที่ตื่นเต้นก็คือวันนี้จะได้นั่งรถไฟฟ้าไป Impact แล้ว ใครที่แบบเคยไปดูคอนเสิร์ตที่ Impact อะก็คือจะเข้าใจเหมือนกันว่าแบบการเดินทางอะไรอย่างเงี้ยมันยากอะไรอย่างงี้นึกออกปะ
ถ้าสมมติว่าถามเรานะเทคนิคที่แต่งหน้าไปคอนเสิร์ต
วิธีที่ safe ที่สุดแล้วกัน แล้วเราก็รู้สึกว่าเออก็รอดมาก็คือ ก็ไม่ต้องใช้ผลิตภัณฑ์เยอะ เวลาที่มันแบบเจออากาศเจอความเมือกเจออะไรอย่างเงี้ย มันก็จะได้ไม่สังขยามากนึกออกปะมันก็จะได้แบบยังเป็นผิวที่ยังดูดีอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ผลงานของ IVE แบบไม่ต้องพูดถึงเลยนะเพลงอ่ะคือดีเป็น rookie ที่เคยได้ Song of the Year มาด้วยอ่ะเอาอย่างนี้ดีกว่าอย่างปีที่แล้วอย่างเงี้ยตอนช่วงที่ประกาศ World Tour เลยอ่ะเป็นปีที่เขาอ่ะได้ PAK ถึงแบบ3เพลงในปีเดียวกันก็คือ I Am Kiss แล้วก็ Baddie
มันอยากไปฟังสดๆอะทุกคนเข้าใจปะประมาณนี้อ่ะเดี๋ยวเราแต่งไปพร้อมๆกันนะคะ
อันนี้เดี๋ยวทาไปข้างในนะคะ เออ ประมาณนี้นะคะ
อุ้ย เรากำลังจะขึ้นรถไฟฟ้าไปแล้วนะคะเดี๋ยวต้องรีบไปนิดนึงเพราะว่า เดินทางประมาณชั่วโมงหนึ่งเลยเหมือนกันเนาะแล้วก็ลืมบอกว่าเดี๋ยววันนี้จะมีพี่อีกคนหนึ่งไปด้วยกับเรานะคะชื่อพี่เปรมเดี๋ยวไปเจอกับพี่เขาที่นู่นเลยนะคะไปเจอกันค่ะ คนตอนนี้คือถึงสถานีเมืองทองธานีแล้วแต่ว่าเมื่อกี้คือคุยกับพี่เจ้าหน้าที่มาเขาก็แนะนำว่าถ้าลูกค้าอยากจะไป Impact เนี่ยแนะนำให้ลงสถานีศรีรัตน์ดีกว่าเพราะว่าจะมีรถตู้คอยบริการอยู่ มาถึงแล้วค่ะทุกคนนี่ IVE the First World Tour Show What I Have in Bangkok นะคะ ตอนนี้เราเช็คอินที่หน้า Impact เรียบร้อย แล้วก็inkjet ตรงหน้า Impact เรียบร้อยแล้วค่ะ โอ้ยตื่นเต้นมาก ตอนนี้บรรยากาศก็คือพอมันเริ่มแบบเริ่มเย็นแล้ว เริ่มเขาเรียกว่าแดดร่มลมตกแล้วใช่ไหมไดปือไทยก็เยอะมากันเยอะมาก แล้วก็เยอะเหมือนที่จริงเยอะเหมือนครั้งที่แล้วเลยนะที่แบบจัดที่ธันเดอร์โดมอะไรอย่างเงี้ย รอบนี้ทุกคนก็แต่งตัวกันมาแบบน่ารักเหมือนเดิมเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็บางคนก็มาถึงก็เช็คอินถ่ายรูปกับinkjet เหมือนเราแล้วบางคนก็แบบมาถ่ายเต้นแบบ TikTok อะไรกันอย่างงี้ด้วยน่ารักมากเลยบรรยากาศก็ครึกครื้นนะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราอ่ะจะไปเจอเพื่อนก่อนนะเจอเพื่อนก่อนแล้วก็เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนนะคะตอนนี้หิวมากเมื่อเช้ายังไม่ได้กินอะไรเลย พี่เปรม สวัสดีค่ะ
เป็นน้อง Wonyoung วันนี้จบ
สวัสดีค่ะฉันเห็นเดี๋ยว spoil look ใน story แล้ว Mood today mood tonight เออเลิศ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 อ่ะเดี๋ยวแวะกินข้าวก่อนนะคะ Wonyoung ทานอะไรคะวันนี้
ตอนนี้ Wonyoung ทาน รานามีกรอบ
ปลาเข้ามาแล้วนะคะ อันยอง อ๋อ ตรงนั้นเป็น GPS อะบอกว่าคือประเทศไทยอะแม่นึกออกปะ เริ่มแล้วเริ่มแล้วเริ่มแล้วเฮ้ย ตื่นเต้น ไอเพลงนี้ฉันชอบมากรู้ป่ะชอบมาก happy เลิศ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 
안녕하세요, 아이브입니다. สวัสดีค่ะ IVE 유진입니다. สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ 아이브 유진입니다. IVE คิดถึงจังเลยค่ะ ไบสนุกไปด้วยกันค่ะ สวัสดีค่ะ 다이브입니다. IVE สุญญค่ะ สวัสดีค่ะ 다이브 레이입니다.
ยังไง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 
난 몰랐어 내 맘이 이리 다채로운지 꿈을 꾸게 해. 바근다근 heaven 춤을 추곤 해. 실컷 어지러운 만큼 Oh my oh my god 가득 채우고 있어. 세봐 1 2 3 4 5 6 7. You make me feel like 11. I used to cry, I 울고 싶지 않아. 괜찮은 척 웃으려. Either way I'm good. 전부 좋다고 누가 봐도 틀린 게 아닌걸.
ประเทศไทยมี Either Way แล้วนะคะ
타이 푸드를 먹었는데요.
พวกเราพอมาถึงไทยก็กินอาหารไทยกันไปเยอะเลยค่ะ
전 그 중에서 오늘 그린 커리가 레이랑 똑같이 너무 맛있는 거예요.
และในบรรดาอาหารหลาย ๆ อย่างนะคะ หนูกับเลนะคะ ชอบแกงเขียวหวานมากเลยค่ะ
ข้าวเปรี้ยวหวานค่ะ
숨쉬는 가면을 벗고 욕심을 드러내봐. 그런 게 없을 리 없어. 이젠 미공개 모드야. Off the record now. This late night conversation 멈추지 않아. 눈동자 아래로 감추고 있는 너. Yeah, it's so bad, it's good. 난 그 맘을 좀 봐야겠어. Narcissistic, my God, I love it.
ปัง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 
사실 직전까지 엄청 걱정을 했었는데 I AM으로 나타났을 때
ก็กังวลมาก ๆ เลยนะคะ แต่ว่าตอนที่ขึ้นมาแสดงเวที I am
저기 3층 끝까지 다이브가 있는 거예요.
ก็มองเห็นไดบึไปจนถึงชั้น 3 เลย
콘서트 많이 기다렸어요?
ทุกคนรอคอนเสิร์ตวันนี้กันมานานเลยใช่ไหมคะ
저도 진짜 많이 기다렸어요.
กาเอิญก็เหมือนกันนะคะ
항상 어느 순간에 있을 때나 다이브는 저의 이유가 되어주는데
ไม่ว่าจะช่วงเวลาไหนไดบึก็เป็นเหตุผลให้กับพวกเรา
저도 다이브의 소중한 이유 중에 하나였으면 좋겠어요.
หนูก็หวังว่าหนูเองจะเป็นเหตุผลที่สำคัญสำหรับไดบือนะคะ
ขอบคุณค่ะ
정말 공연하는 내내 느낀 거지만 저는 콘서트가 너무너무 좋은 것 같아요.
ระหว่างที่แสดงเนี่ยก็รู้สึกว่าหนูชอบคอนเสิร์ตมาก ๆ เลยค่ะ
꼭 다시 만났으면 좋겠습니다.
หวังว่าเราจะได้เจอกันอีกนะคะ
낙낙하.
ไทยไดบ
ไดบือชาวไทย
오늘 저희 공연 보러 와주셔서 너무너무 감사합니다.
ขอบคุณที่มาดูคอนเสิร์ตของพวกหนูวันนี้นะคะ
판 못했던 순간들이 눈앞에 펼쳐졌어요.
มันมีแต่ภาพที่พวกเราไม่ได้คิดมาก่อนเลยอะค่ะอยู่ตรงหน้าพวกเรา
3층까지 다이브가 차 있는 모습이었는데
ก็เป็นภาพที่มีไดฟ์เต็มไปหมดเลยจนถึงชั้น3
저는 정말 <laughs> 예상치 못했거든요.
เป็นสิ่งที่หนูไม่ได้คาดคิดมาก่อนเลยค่ะ
어, 그리고 너무
น้ำตาของหนูนะคะเป็นน้ำตาที่ดีนะคะเป็นน้ำตาแห่งความประทับใจความดีใจนะคะ
진심으로 사랑해요, 다이브.
รักทุกคนจากใจจริงเลยนะคะไดเวอร์ ขอบคุณนะคะ
ยังไงยังไงยังไงพี่สาว
Enjoy มาก Oh my god โอ้ยส่งจูบให้ด้วย
happy เออฉันจะไม่คิดมาก่อนเลยว่าเขาว่าจะมาแบบใกล้ขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย
ใจมากเซอร์ไพรส์มาก
แล้วตอนที่เขาแบบกั้นเส้นแดงอ่ะนี่ก็เลยแบบไอ้เหี้ยแล้วยังไง
ใช่ การก็คือใจเต้นละ
เออว่าจะยังไงต่อแต่จริงๆอ่ะตรงฝั่งเราอ่ะจะมีพี่กาอึนเดินมาด้วยแล้วก็ยูจินด้วยใช่ไหม
โอ้ใจเต้นมากคุณนา
ชอบจะเต้นไหนที่สุด
unit แยก
อ่า
unit แยกของกาอื่นแล้วก็น้องเรย์แล้วของเธอชอบเซตไหน
เลยอะไรอย่างเงี้ย โอ้ จริงๆอ่ะเนี่ยดีใจที่ได้ดูเพลงใหม่ของพวกนางทั้งสามเพลงอ่ะ
ใช่แบบเซอร์ไพรส์นะเพราะว่าไม่คิดว่าจะเล่นด้วย
ที่ ไม่คิดว่าจะเล่นแบบ Baddie เคยเล่นที่ไหนปะ ไม่แน่ใจปะ
ก็ยังไม่เห็นนะ แต่ว่าใน setlist ก็ไม่เห็น Buddy นะ แต่ว่า
ใช่
วันนี้เล่น Buddy
วันนี้เล่น Baddie นี่ก็เฮ้ออ๋อแต่ก็ไม่ได้ลุกขึ้นเต้นเพราะว่าแบบเป็นบัตร้นั่งเออ
โอ เสียดายมากคือจริงๆอ่ะคือจะลุกขึ้นเต้นแต่ว่าเกรงใจคนข้างหลังมาก
เขาบอกว่าเขาจะกลับมาอีกถ้า comeback หน้ากลับมาอีกก็คงจะมาอีก
นี่
เราหมายถึงว่าเราก็คงจะมาอีก
เราคงจะมาอีกแน่นอน
เออ ใครดูแล้วเป็นยังไงบ้างก็คอมเมนต์พูดคุยกับเราได้นะคะวันนี้แบบก็พยายามเก็บให้ทุกคนมาได้ดูมากที่สุดนะคะถ้ามีอะไรแบบว่าผิดพลาดไปก็ขออภัยมาในที่นี้ด้วยนะคะแต่ว่าอย่าลืมคอมเมนต์แล้วก็กด subscribe ช่อง TRASHERTV แล้วก็ติดตามทุกๆช่องทางที่ Treasure มีด้วยนะคะวันนี้ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ